ตีกับพวกวัดเด็กวัดเหลิมอย่างเงี้ย แบบ เด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยวัดผมมาก่อนอ่ะวัดผมถูกบางสีเมืองเนี่ยมันไม่ถูกกัน
อืม
บะมันบางเดียวกันใช่ไหมพี่แต่ไม่ถูกกันพี่เห็นว่าที่พี่มาวัดหลักวัดป่าวัดบางวัดพุทธอะไรเงี้ยไม่ได้ถูกกันแต่บางเดียวกัน
อ่า เป็นแก๊งเลย
แก๊งใครแก๊งมัน
แก๊งใครแก๊งมัน
มาแถวบ้านผมผมก็ตีผมไปแถวบ้านมันมันก็ตี
เอ้ามันก็ไม่ไกลกันเนี่ย
ไม่ไกล บ้านผมไม่ไกลกันเนี่ยแค่เห็นไหมล่ะตรงเนี้ยมันตีกันบ่อยตีกันเอง
ในสมัยก่อนนะ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกจังเงาะป่าพาตะลุยนะครับผมก็เราวันนี้ก็ ผมมี แขกรับเชิญพิเศษนะครับ อันนี้จะเป็น คนตัวลายนะครับผม น้องคิง ฉายาอะไรครับ
บางสีเมือง
บางสี่เมืองน้องคิงบางสี่เมืองนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก็ มีโอกาสได้รู้จักน้องคิงทาง Facebook นะครับแล้วก็ผ่าน ทิศบ้านกล้วย น้องทิศบ้านกล้วยที่ออกกับผมไปสอง อี พี นะครับ ก็เลย มาขอสัมภาษณ์น้องคิงเพราะว่าโปรไฟล์น่าสนใจนะครับ น้องคิงเป็น เขาเรื่องเลยครับน้องคิงนี่เป็นคนที่ไหนครับ
คนนนท์ครับ
เป็นคนนนท์เลย
ในคนที่คนนนท์บางสีเมืองเนี่ย
บ้านอยู่ในบางสีเมืองแต่กำเนิดเลย
เนี่ยอยู่เนี่ยตั้งตั้งผมอยู่ตั้งแต่กำเนิดตั้งแต่เด็กเลยวัดสลักใต้บางสีเมือง
อืม แล้วสมัยเด็กๆนี่เป็นไงครับชีวิต
อ๋อเด็กๆก็ธรรมดามันก็เกเรธรรมดาพี่มันก็เกเรติดเพื่อนติดฝูงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนไปไหนก็ไปเพื่อนตีกันก็ตี ใครก็แตะเพื่อนผมไม่ได้อะไรเงี้ยต้องผมก่อนอะไรประมาณนี้ทุกวันนี้ผมก็เป็น
ทุกวันนี้ก็เป็น
เป็นอย่าแตะญาติพี่น้องผมผมก็เป็น
แล้วสมัยสมัยเรียนนี่ เกเรมาตั้งแต่เด็ก
ก็
จบอะไรมา
ผมจบแค่ป สี่เอง
เอาไม่เรียนต่อ
ผมไม่รักเรียน ผมชอบเที่ยวผมไม่รักเรียน
ไม่ชอบไม่ชอบเรียน
ไม่ชอบ
ชอบเที่ยว
ผมโง่ ผมไม่ชอบ
อืม
ติดเพื่อนพี่ผมติดเพื่อน เพื่อนไปไหนผมก็ไปโดดเรียนพระรามจงพระรามเจ็ดผมก็ไป แล้วก็ ติดยงติดยาผมก็มี มีผมก็ติดยาแล้วก่อนติดยาอะไรเงี้ย
มาเริ่มมาเริ่มเกเรตั้งแต่อายุอะไหรเริ่มเกเร
สิบสามสิบสี่ได้พี่
สิบสามสิบสี่นี่
ครับ
ครั้งแรกคือเกเรเลยเราเราเกเรเลยตอนนั้น
ก็ ทะเลาะวิวาทกันตีกับพวกวัดเด็กวัดเหลิมอย่างเงี้ย แบบ เด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยวัดผมกับเมื่อก่อนอ่ะวัดผมถูกบางสีเมืองเนี่ยมันไม่ถูกกัน
อืม
บะมันบางเดียวกันใช่ไหมพี่แต่ไม่ถูกกันพี่เห็นไหมที่พี่มาวัดหลักวัดป่าวัดบางวัดพุทธอะไรเงี้ยไม่ได้ถูกกันแต่บางเดียวกัน
อ่า เป็นแก๊งเลย
แก๊งใครแก๊งมัน
แก๊งใครแก๊งมัน
มาแถวบ้านผมผมก็ตีผมไปแถวบ้านมันมันก็ตี
เอ้ามันก็ไม่ไกลกันเนี่ย
ไม่ไกล บ้านผมไม่ไกลกันเนี่ยแค่เห็นไหมล่ะตรงเนี้ยมันตีกันบ่อยตีกันเอง
ในสมัยก่อนนะ
ครับทุกสมัยนี้ก็เป็น
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่อ่ะ
ก็เป็น แต่มันได้แบบว่า ใครผิดใครถูกอะไรเงี้ยเพราะมันต่างคนต่างโตขึ้นมากันแล้วไงพี่
อืม
แต่มันจะมีเรื่องก็มีแค่พวกเด็กๆอย่างเราไม่รู้เงี้ยเด็กรุ่นน้องเรามีเรื่องกับเด็กน้องคนนี้นี้มาเคลียร์กัน
เราก็มาคุยกัน
มันก็เรียกพี่มันมาเราก็เรียกพี่เราไปอะไรประมาณนี้มันก็ธรรมดา
ก็ใช้วิธีคุยกันมากกว่าเดี๋ยวนี้
ใช่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนพี่มันโตกันเยอะแล้วไง แต่มัน
แล้ว <coughs> เรา มาเริ่มวังวนกับพวกยาเสพติดพวกอะไรเนี่ยได้ไง
อ๋อ ได้ไง ใครดูดผมก็ลองผมก็อยากลอง ผมอยากลองผมไม่รู้เป็นยังไงผมก็ลอง
ครั้งแรกเลย
ขอดูดทีขอดูดทีผมก็ติดเลย ผมก็ติดเลย
ครั้งแรกคืออะไรเลยที่ลอง
มาพี่
ยาบ้า
ครับ ยาบ้าผมลองผมก็ติด ดูแล้วมันก็ ก็รู้สึกดีนะเมื่อก่อนก็อยากดูดอยากดูดใครดูดผมก็ขอขอแล้วเหมือนเด็กอ่ะเขาก็ให้ผมสูบ
อืม
แล้วพอติดไปมากๆก็เริ่มมีแล้วทะเลาะวิวาทลักเล็กขโมยน้อยมันก็มีธรรมดาแล้ววัยรุ่นพี่หาตังค์ไม่ได้มันก็ต้องขโมยเขา
ในสมัยก่อนเนาะ
ครับขโมยนู่นนี่นั่นขโมยทุกอย่างผมเมื่อก่อนผม เมื่อก่อน แบบว่าไง ถามคนในซอยนะเมื่อก่อนนะผม เลวเลย อันธพาลเลย
พูดง่ายก็คือเกเร
ใช่แบบนั้นเลย แบบว่า ใครมาเอาแบบว่ามาเอายาอะไรให้ผมเอายาผมบิดอย่างเดียวผมไม่คืนผมไม่ให้อยากได้มาเข้ามาในซอยกูนี่ผมไม่ให้
มีไหมมีตามมาไหม
ใครจะเข้ามาตามในซอยมันออกไม่ได้พี่ มันก็ มันไปไหนไม่ได้อะมันก็อยู่ในซอยนะมันก็มีมาตามกันก็ตีกันในซอยผมก็บอกพวกรุ่นพี่ผม เนี่ยผมบิดมาบิดยามาบิดยาบ้ามาแล้วเขามาตามเนี่ยเออให้มันเข้ามาเอา ก็ฟันมันก็ตีกันก็ฟันกันตรงนั้นตรงร้านตรงร้านที่ไปซื้อของครับพี่ตรงนั้นอะ
อ่า
เละเทะ
แล้ว เราเข้าไปอยู่ ใน เรือนจำได้ไง
อ๋อเขาอยู่เรือนจำมาครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกนี่ครั้งแรกนี่เราเข้าเข้าอะไรเข้าเรือนจำเลยหรือวะหรือว่าสถานพินิจ
ผมเข้าคดีผมเข้าคดีผมไม่สนามพินิจพี่
ไม่เคยเข้า
ผมไม่เคยเข้าเข้าคุกใหญ่เลยคุกเรือนจำนนท์ผมเข้าคดีลักทรัพย์ ลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ปล้นทรัพย์ เนี่ย ครั้งแรกผม ศาลตัดสินมารวมๆแล้วมันก็ปล้น ผมสู้แพ้ยี่สิบสี่ปี ลักทรัพย์หกปี ศาลเด็กมันไม่รับไงคู่ดีผมมันไม่รับมาแล้วผมก็เลยรับ ก็ผมก็โดนติดไป เมื่อก่อนผมไม่รู้ผมก็ทำตัวว่าเละเทะนะติดไปเจ็ดแปดปี หักอะไรแล้วอะไรแล้วเหลือเจ็ดแปดปีมีช่องมีชั้นด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วผมก็ปล่อยมาผมก็ได้ชั้นเยี่ยมปล่อยมาปีห้าสี่
งั้นเดี๋ยว พูดถึงเจ็ดแปดปีก่อน ที่เราอยู่ทางนั้นอ่ะคือครั้งแรก
ครั้งแรกผม
ครั้งแรกที่เข้าไปเลยเนี่ย
ปีสี่เก้า
ปีสี่เก้า
ครับ
ก็คือโดนลักทรัพย์
นะครับ
ปล้น
ปล้นวิ่งราวทรัพย์
วิ่งราวด้วย
วิ่งราวทรัพย์ด้วย
สามเหตุการณ์นี้ก็คือคนละเหตุการณ์ใช่ไหม
คนละเหตุการณ์แต่มันก็ มันคนเขาเรียกว่ามันคนละเหตุการณ์ยังไงมัน มันคนละคดีกันก็คือมาฟ้องหมดเลย
สองลงกันเลย
อย่าง เอานี่ไปก่อนวิ่งราวทรัพย์ไปก่อน ลักทรัพย์แล้วก็ปล้นทรัพย์ ตัดมาทีละคดีคดีคดีอย่างเงี้ย
แต่ทั้งหมดนี้คือเรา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 ก่อคดีขึ้นมา
ใช่พี่
ครั้งแรกเลยที่เข้าไปในเรือนจำเป็นไงตอนนั้น
โอ้โห โหกินข้าวไม่ได้เลยพี่มันเป็นข้าวแดงอ่ะ
อืม
ผมกินข้าวนะผมร้องไห้เลยคิดถึงแม่เลยเพราะมันเป็นข้าวแดงอะพี่
มีใครมา survey ไหม
ไม่มีหรอกมีคนในบ้านผมไปรับพวกพี่ผมที่อยู่ข้างในนะพี่โดมมารับแล้วก็พี่กี้มารับผม ตอนผมเด็กพี่แจ้มารับผมคนในซอยมารับผม แต่ก็มีเดี๋ยวผมเป็นน้องเป็นน้องแหละ
อืม
ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยใส่ใจเลยเอาผมเป็นน้องไปนอนกงนอนกอด ผมก็บอกพี่ผมบอกว่าพี่พี่กี้เนี่ยเอาผมไปนอนกอดไปเป็นน้องอะไรเงี้ยพี่บอกขึ้นไปมันก็กระทืบแม่งเลย ผมขึ้นไปผมก็รอเช็คยอดเสร็จใช่ไหมผมกระทืบหน้าลายไปคนหนึ่งผมรอเช็คยอดเสร็จมันนอนผมก็กระทืบมันเลย
ทำไมไปกระทืบเขาไป
มันกอดผมทำไมอ่ะ
มากอดเรา
เออมันมากอดผมผมกระทืบแม่งเลย แล้วผมก็บอกบอกมองผมหน้าอ่อนไง
มอง ตอนตอนนั้น
ตอนนั้นผมไม่มีลายไม่มีลาย
เต็มยัง ไม่มีเลย
ไม่มีลาย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบเก้าพี่
ยังเด็กอยู่เลย
สิบเก้าผมเข้าคุกใหญ่แล้วถ้าสิบแปดอ่ะจะไปคุกเด็กใช่ไหมผมโดนแยกกับเพื่อนผมชื่อโกะผมโดนแยกกับโกะแล้วก็ไอโดะ
อ่า
โดนแยกกัน
กคนละโก้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โกะเพื่อนผมอันนั้นมันโกะเพื่อนผมโกะตินโต โดนแยกกันแล้วก็มีเรื่องกันแล้วก็ลงมาตอนเช้า จะมาขอเก็บยอดผมแล้วพวกพี่ผมเขาไม่ให้ถ้ามึงไม่พอใจมึงก็ มึงมองน้องกูไม่ดีอย่างนี้ผมไม่ได้อยู่ห้องในบ้านผมไงผมไปอยู่อีกห้องนึงแล้วอีกวันหนึ่งอ่ะก่อนที่ผมจะมีเรื่องอ่ะบอกนอนไปก่อนเดี๋ยวพี่ดึงชื่อมานอนห้องพี่อะไรเงี้ยมานอนห้องคนในบ้านกันมานอนห้องวัดสลักได้อย่างเงี้ย
อืม
แต่
อ๋อแสดงว่าเข้าไปครั้งแรก เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครใช่ไหม
ใช่ผมไม่ได้บอกใคร
คือมองแค่เป็นเด็กใหม่หน้าใหม่หน้าอ่อนอยู่
ใช่ผมใช่ผมใช่ผมไม่ได้บอกใครว่าผม มีคนในบ้านผมมารับ บางถึงเมืองมารับแต่ผมไม่ได้บอกคนนู้นถามผมไม่บอกว่าผมเด็กต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ๋อเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นเด็กบางสีเมือง
แล้วเขาพอผมเดินไปไหนก็เอาขนมให้ผมกินคนนู้นเอามาให้กินคนนี้ไม่ให้กินผมก็ไม่กิน เพราะพี่ผมบอกไว้อย่าไปรับของใครมากอย่าไปรับของใครมั่ว
อืม
ไม่กิน แล้วตั้งแต่ผมมีเรื่องกับ คนนั้นอะมีเรื่องคนนั้นเขาก็ไม่ยุ่งกับผม ผมก็สักลายเลย สักลายแล้วผมก็สักมังกรมาตัวหนึ่งตัวเดียวตัวเดียวแล้วผมก็เกเรเลย
สักนั้นเลย จำจำได้ไหมครั้งแรกที่เราสัก
นี่อะพี่
คือมังกรที่ขา
ตัวเนี้ย
ยืนได้ไหม
ตัวเนี้ย
ตรงนี้
เนี่ย
ที่จิ้มเนื้อเราครั้งแรก
เนี่ยครั้งแรกตรงนี้พี่
ครั้งแรกเลย
ครับ
ที่ที่จิ้มเนื้อเรา
ครับ ตัวแรกเลยครับ ผมก็เกเรเลย แล้วก็มีวันเขาจราจนกันปีสี่
เกเรก็คือในนั้นเลยเนาะ
ครับ
จัดในนั้นเลย
ดื้อไปเลยอ่ะผมดื้อไปเลยแล้วมีวันจราจนปีสี่เก้า ก็เรียกทุกบ้านมารวมกันผมก็ไม่รู้นะแล้วเห็นพวกเขาเฮฮากันผมก็ไปด้วยนะ ไปด้วยมีก็
ไม่รู้เรื่องอะไรเขา
ก็ไปเขาด้วยเขาเก็บจงกับจงเขาไปเขาด้วยแล้ววันนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่นะปีสี่เก้า ต่างคนต่างตีกันนู่นนี่เจ้าที่ออกไปหมดเลย
อืม
จนปีสี่เก้า เรือนจำเล็กผมก็โดนยิงเข้ามานี่ โดนลูกซองเข้ามาเนี่ย
เจ้าหน้าที่
เจ้าที่ยิง แล้วเพื่อนผมตายไปสองคน โดนยิงเข้านี่คนหนึ่งเข้าตัดหัวใจคนหนึ่งตาย แล้วผมก็ โดนย้ายละคราวนี้ผม ไปแผ่นดินใหญ่ละ ไปคลองเปรมละผมก็เอาแล้วคลองเปรมผมไม่เคยติดคุกกันนะพี่นะครั้งแรกนะ คลองเปรมเป็นยังไงวะ แล้วผมก็คิดถึงพี่ผมไงเพราะพี่ผมอยู่ พี่เขิมอ่ะพี่เลตาไฟอ่ะอยู่เขาอยู่แต่เขาอยู่คนละแดนกับผมเขาอยู่แดนสองผมเข้าไปเนี่ยผมต้องมาอยู่แดนหกแดนแรกรับ
ครับผม อ๋อพี่พี่เขยนี่ก็อยู่คลองเปรมเหมือนกัน
พี่เขิมอยู่คลองเปรมเขาติดก่อนผมไงแต่คนละแดนอยู่แดนโทษสูงพี่เขิมอ่ะ
แต่คนละแดน
แต่พอผมไปหาไปอยู่ที่นู่นผมเขียนจดหมายไปหาเขาเขาก็ฝากคนนู้นคนนี้มาดูผม
อืม
แล้วบอกเขาอยู่ไม่ได้ก็บิดแดนออกมาบิดจนได้มาลงกับพี่
บิดบิดยังไงบิดแดน
บิดผมก็ตีหัวเขาอะไรเงี้ยผมไม่อยากอยู่
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราโดนย้าย
กรีดหน้ากรีดตาอะไรประมาณเนี้ยผมไม่อยากอยู่แดนเนี้ยผมก็กรีดหน้ากรีดคอเอาหัวมุงกำแพงมั่ง
เขาถามไหม
เขาถามบอกผมเครียดผมอยากอยู่แดนนี้
แล้วเขาถามไหมอยากไปอยู่แดนไหนเขาได้ถามไหมหรือว่าเขาจับเราย้าย
ถ้าไปบอกว่าอยากอยู่ไปอยู่แดนไหนเขาจะไม่ให้ลง
อ๋อ
จะไม่ให้ลงแดนที่เราจะไปอยู่เข้าใจปะ
อ่าอ่า
ผมก็เลยบอกว่าแดนไหนก็ได้ครับพ่อผมขอแดนไหนก็ได้ขอไม่เอาแดนเนี้ยถ้าเอาผมอยู่แดนนี้อีกอะเดี๋ยวก็ปั่นป่วนอีก บอกมึงงั้นมึงไปแดนห้าเลยเอาผมไม่ขังห้าสามเดือน
เอาอีก
ผมขังผมขังซอยอะ
วิธีเดิม
พิธีเดิมผมขังซอยไปเก้าเดือนผมได้ลงซอยผมก็มงเป็นซอยอะ พี่
ขังซอยขังซอยนี่คือคนเดียวนะ
คนเดียวครับพี่
อ่าอยู่ในนั้นคนเดียวเก้าเดือน
เก้าเดือนเรื่องตก ผมก็เขียนเสนอสามเดือนนะเรื่องตกผมเขียนเสนอให้คนเขียนเสนอให้ผมก็เขียนหนังสือไม่รู้เรื่อง ให้คนเขียนเสนอให้ผมก็ลงมาจำแนกพอจำแนกแดนปุ๊บ ผมแค่ยืนรายงานตัวนะที่คลองเปรม ผมนอชอศักดิ์ชายไป ต่อสามเดือน ยืนงงเลยเอาผมไปต่ออีกสามเดือน
ต่อต่อต่อนี่คือต่อซอย
ต่อซอยอีกสามเดือน แล้วผ่านสามเดือนแล้วไม่เสร็จผมก็เขียนจำแนกอีก ไปต่ออีกสามเดือน ผมก็เลยบอกว่าผมขังเก้าเดือนผมเลยบอกว่า พ่อถ้าผมได้ไม่ได้ลงอ่ะผมแฝงแน่นอน
อืม
ผมไม่ไหวแล้วผมก็ทำตัวดีแล้วนู่นนี่นั่นอะไรแล้วใช่ไหมเขาไม่เชื่อ แต่เขาบอกว่าผมจะแฝงเนี่ยเขาเลยบอกมึงจะลงกันไหน ผมขอไปสองได้ไหมไปอยู่กับพี่เขยผม พอพี่เขยดูผมได้ แล้วมึงไปแดนหนึ่งก่อนก็ไม่ให้ลง
ไม่ยังไม่ให้ไปอีก
ก็ ก็ไม่ลงก็ต้องผมบิดไปจนได้ ก็มีเรื่องกันแล้วเราโตแล้วนะไปอยู่แผ่นดินใหญ่นะ เราโตแล้วอะแล้วก็เริ่มพกลงพกเหล็กแล้วอะเหล็กแหลมอะ
อืม
เริ่มพกลงพกเหล็กแล้วตอนนั้นยังติดยาอยู่ไง เริ่มไปเดินยอดมาแบบว่า เหมือนก็เหมือนซามูไรอะพี่
เป็น
รับจ้างตีหัวเขาอะไรประมาณเนี้ย
เป็นซามู
ผมก็ ก็ส่งตรงส่งตังค์มาให้ข้างนอกให้มงให้แม่ผม แต่แม่ผมก็ไม่อยากได้หรอกเรื่องเราต้องขังซอยอะไรประมาณเนี้ย
แล้วอย่างขังซอยเนี่ย เราอยู่ในนั้น เดี๋ยวขอถามถึงการขังซอยเลย เราอยู่ในนั้นคนเดียว
คือว่า
มันเป็นลักษณะห้องเล็กๆใช่ไหม
ห้องมันก็ประมาณเนี้ยพี่ถ้าเรื่องตกขังเดียวก็
เดี๋ยว วาดวาดมาทางกล้องกันนะ
เป็นแบบเป็นเนี่ยแค่สุดมือเราเนี่ย
ก็คือแค่เรานอนเข้าไป
เนี่ยสุดมือความกว้างของเรานะ
แล้วความสูง
ความความสูงก็สูงเลย
อ๋อ
แต่ความกว้างเนี่ยแค่เรานอนเนี่ยความยาวก็แค่สุดปลายตีนเราสุดปลายตีนเรานี่คือติดบล็อกแล้วต้องข้ามบล็อกไป อาบน้ำในบล็อกแต่คือสุดปลายตีนเนี่ย
แต่อย่างนั้นนะมันคือพื้นที่ส่วนตัวของเราเลยทางซอย
ขังซอกคนเดียวเลย
คนเดียวบล็อกอยู่ในนั้นอะไรอยู่ในนั้น
ก็เรียก ห้องมืดอะพี่
แล้วเวลากินข้าวอ่ะ
กินข้าวเขาจะส่งมา ช่องอะไรขนาดนี้ช่องสี่เหลี่ยมขนาดนี้ เหมือนแบบให้ข้าวหมูข้าวหมาอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือพูดง่ายๆมึงก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นเดือนตะวันไม่เห็นไม่เคยได้เห็นเลยเก้าเดือนระยะเวลาเก้าเดือน
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่เก้าเดือนก็อยู่อย่างนั้นแหละเก้าเดือน ออกกำลังกายก็ออกอยู่ในนั้นแหละ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรกินนอนกินนอนอย่างเดียว
กินนอน ก็สบาย
ก็โหสบายมันถามว่ามันสบายไหมมันก็สบายแหละพี่แต่เราอยากลงไปเดินข้างล่างอะถ้าลงไปข้างล่างเราหาตรงหาตังค์ได้
อ๋อคำว่าขังซอยนี่คืออยู่ข้างบน
ข้างบนไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ลงไปอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้ลง
ทั้งหมดมีกี่ชั้น
มีเป็นรูปตัวทีพี่อย่างเงี้ยมีสองชั้น
แล้ว ไอ้ที่พูดนี่คือเป็นเรือนนอนเนี่ยเรือนนอนแต่เรา
เดินนอนที่คลองเปรม
สมมุติว่านักโทษอยู่ชั้นสอง
ใช่
เราก็อยู่บน
มันจะมันจะมีพื้นที่ซอยต่างหากของพวกทำความผิดต่างหาก
แต่ชั้นเดียวกัน
แต่พวกซอยอยู่ข้างบนก็ชั้นเดียวกันหมดเลยแต่มันเป็นล็อกๆพี่เข้าใจไหมตัวทีเป็นล็อกๆอันนี้ของซอยนะ
อ่า อืม
อันนี้ของพวกคนปกตินะอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเยอะไหมคนที่โดนขังซอยผู้โดนที่ทำผิดเนี่ย
โอ้โห ก็ขังได้มันห้องนึงมันก็ขังได้ถ้าเรื่องยังไม่ตกก็อยู่ห้องรวมไป เจ็ดแปดคนก็อยู่กันไปอัดกันไป
ขังซอยอ่ะ
คนบนซอยความผิดก็ประมาณร้อยกว่าคนอะ ความผิดอะ
ความผิด
ก็ตัวลายทั้งเลย
เคยเคยเคยมีไหมว่า ของเราอย่างอย่างของคิงเนี่ยเก้าเดือน คนอื่นมากกว่าเก้าเดือนมีไหม
มี มีเป็นปีก็มีพี่
มี
เป็นปีก็มีขังอยู่มันเป็นปีก็มี ปีปีหกเงี้ย จนไม่ไหวจนแบบว่าต้องทำแบบว่าต้องกรีดตัวเองต้องอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้ลงอ่ะ เพราะมันไม่ไหวพี่มันจะ ขามันจะเดินไม่ได้พี่ใช่ไหม
เขาไม่ได้มีระยะเวลากำหนดเรานะว่า
แล้วแต่เขา
ความผิดมึงจะโดนสักสองเดือนสามเดือน
ไม่
ไม่แล้วแต่อารมณ์
เอาไปสามเดือนไม่พอใจเอาไปอีกสามเดือนไม่พอใจไปสามเดือนอยู่งั้น
หมายถึงว่า สมมุติว่าผมสั่งขังคิงเนี่ยขังซอยเนี่ยสามเดือน
ครับ
พอครบสามเดือนปุ๊บ
เราถ้าเรายืนไม่นิ่งหรือแบบยังตื่นแบบเข้าไปที่คณะกรรมการมันจะหลายคนพี่
อ่าอ่าอ่า
เจ้าที่จะหลายคนแล้วเราเข้าไปมันจะตื่นคนนะพี่ใช่ไหมแล้วเราพูดตะกุกตะกักเงี้ย
อืม
ไปสามเดือน
ต่ออีก
ต่อเลย ยืนไม่ตรงมือไม่ดีไปสามเดือน
ถือว่ายังไม่เรียบร้อย
คือผมแค่โผล่หน้าไปเนี่ย ไปสามเดือน
ยัง ยัง
ยังผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ยังไม่ได้พูดเลยเลย
ผมลงมาผมเครียดเลยพี่ผมลงมาผมเครียดเลย รู้ทำอะไรใครไม่ได้พี่ผมก็กรีดตัวเองกรีดหน้าเลยกรีดหน้ากรีดหัวกรีดคอเละเทะหมด
มันเพราะมันเกินเครียดเลย
อยู่มันเครียดจริง มันเครียดจริงพี่มันแบบว่า
เราพยายามทำดีแล้วนะ
เราอยากจะลงมาข้างล่าง เราอยากจะลงมาข้างล่างมาเดินข้างล่างมาหาตรงหาตังอะไรประมาณเนี้ยเพราะ
อืม
เราก็ เหมือนซามูไรอะพี่เห็นไหม ใครให้เราทำอะไรมีตังให้เราเฮ้ยมึงไปตีหัวคนนี้ได้กูให้หมื่นหนึ่ง
ขอกระจ้างอย่างเดียว
ใช่ให้หมื่นหนึ่งมึงตีเลยโอนเข้าบัญชีเลย ไปผมก็จัดให้พวกต่างชาติอะไรเงี้ยส่วนมากก็ตีพวกต่างชาตินะพี่
อืม
พวก นิโกอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากหลุดมาทางซอยมาแล้ว
ตีต่างชาติ
ย้ายแดนแล้วคราวนี้มาอยู่กับพี่เป็นไง
ใช่ก็มาอยู่กับพี่ มาอยู่กับพี่ผมก็ มันก็อยู่ได้ไม่นานพี่มันต้องเพราะแดนนั้นเป็นแดนของโทษสูง โทษน้อยต้องย้ายออกมันเป็นแดนของแดนสองมันเป็นแดนโทษตลอด
อืม
ใช่ไหมพี่แดนห้าก็โทษตลอดเหมือนกัน คนที่จะเข้าได้คือความผิด
ร้ายแรง
ร้ายแรงแล้วก็แบบว่า ต้อง มีตังอะไรแบบว่าต้องมีตังอ่ะมึงถึงจะลงซอยได้ ไม่งั้นมึงก็ไม่ได้ลงซอยถ้ามึงอยากอยู่แดนนี้มึงต้อง ใช้ตังค์พี่นะคุด
ก็ต้องแจ๋วจริงวะประมาณนั้นวะ
ใช่มันก็ต้อง มันก็ต้องเจ๋งแบ็คมึงต้องดีมึงก็ต้อง ใจถึงอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ถามว่าผมใจถึงไหมผมก็ไม่ถึงหรอกแต่อย่ามายุ่งกับผม
แล้วระยะเวลาแปดปีอะ เจ็ดปีรอบแรก
เจ็ดปีรอบแรกพี่
เจ็ดปีรอบแรกเนี่ยเรา เราย้ายไปอยู่ของเปรมตลอดเลยปะอยู่ยันปล่อยเลยปะ
ผม ไม่ใช่เจ็ดปีนี่นะพี่ ปี ผมวนแดนวนแดนยังครบแล้วนะ วนแดนครบแล้ว
โอ้ไม่เดี๋ยวของเปรมของเปรมมีกี่แดน
ผมวนแดนเลย มีสิบสามแดน
สิบสามแดนเราอยู่ทั้งหมดเลยเหรอ
ที่มันที่มันใช้จริงๆนะ แดน แดนศุลกรรมก็คือแดนแปดไม่ต้องไปขังที่มันใช้จริงที่เขาใช้จริงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า
ที่ใช้ที่จะเวียนแดนเนี่ย
เราเปลี่ยนเราโดนทุกแดนเลย
ผมโดนแดนละสามเดือนคือขังแดนนี้สามเดือนเนี่ยใช่ไหมพี่ ได้ลงซอยแล้วไปต่อแดนไปต่อเรือน ไปต่อแดนอื่น
ต่อแดนนี้
ถ้าแดนไหนไม่รับเราเลยก็คือย้ายเรือนจำ
แดนไหนคำว่าแดนไหนไม่รับคือมึงเกสสุดๆแล้ว
ใช่คือมึงย้ายเรือนจำ
แต่มีแล้วมีไหมบางคนที่เขาอยู่จนครบปล่อยแดนเดียวเนี้ยก็มี
ก็มีอะพี่แบบว่าก็มีแหละ
คนที่ไม่ได้เกมไม่อะไรใช่ป่ะ
คนที่ไม่ได้เกมมันก็มีอะพี่คนดีก็มี
คือเขาไม่ได้ย้ายทุกคนนะว่าแดนเวียนแดนอะไรเงี้ย
ไม่ได้ เขาไม่ได้ย้ายทุกคนพี่เขาย้ายแต่แบบพวก มึงประวัติมาไม่ดีมึงมาลงแดนกูต้องต้องจับตาดูมึงถ้ามึงยังกระดุกกระดิกยังไม่เลิกมึงย้ายแดน
เขากลัวไปก่อเรื่องป่ะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วพี่เพราะเขารู้แล้วว่า พอเราย้ายไปเนี่ยพวกเพื่อนๆมากันเต็มเลยมารับเราอะไรเรามึงสตาฟเรามึงอย่าดื้อนะมึงอยากอยู่ตรงนี้มึงอย่าดื้อนะ
อ๋อ
เพราะคนในบ้านเราอยู่กันเยอะอย่างเงี้ยผมก็อยากอยู่แต่พวกคนในบ้านเราเยอะ มึงย้ายไปก่อน มึงย้ายไปก่อน กันกันมึงไว้ก่อน
ให้ไปอยู่ที่อื่น
ไปอยู่ที่อื่นกันแบบว่ากันมึงมีเรื่องเพราะคนในบ้านมึงเยอะมึงไปก่อน
เออ
ผมก็งงเหมือนกันผมไปยังไม่ถึงสองวันเลยผมย้ายแดนอีกแล้ว
แล้วคลองเปรมเนี่ยเราเราอยู่ครบทุกแดนเลย
ทุกแดนเลยพี่
ใน ไม่ไม่ไม่ครบกำหนดโทษด้วยเจ็ดปีเนี่ย
เนี่ย ไม่ครบพี่
ย้ายไปไหนต่อ
ผม ปีห้าสี่ผมกลับมาภูมิลำเนา กลับมาเรือนจำนนท์
นนท์
ก่อนที่ผมจะไปคลองเปรมผมจับจนไปใช่ไหมพี่แล้วผมย้ายกลับมานนท์เนี่ย เขาก็ไม่ให้ผมเข้าแดนให้ผมไปขังก่อนเพราะประวัติเก่าของผมอะสลักหลังผมไว้ว่าผมเนี่ยชื่อผมเนี่ย ชื่อนี้ชื่อนี้นะ บุคบุคคลอันตรายเข้าแดนพิเศษไปก่อน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นก็กลับมาก็โตแล้วพี่ประมาณ
ยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่ห้ายี่ยี่ห้าได้แล้วยี่สี่ยี่ห้า
จาก จากสามคดีที่เราก่อนะนะ
ใช่ผมเริ่มโตแล้ว
ก็คือยังไม่ได้ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อย กลับมาเอาผมเข้าแดนไปผมอยู่นนท์ได้ไม่ถึงปี ผมก็ออกมาจากที่แดนพิเศษสามเดือนออกมาผมก็ธรรมดาพี่นะเราโตแล้วนะเราอยากแบบว่า ไม่ให้อยากใครมานี่เราเนี่ยเราดูคนในบ้านเราเยอะด้วยเราเป็นพี่เขาแล้วอะไรอย่างงี้นะ
อืมอืม
ก็มีธรรมดาก็เกเรเขามึงทำในบ้านกูเหรอเรียกพ่อบ้านมา ว่าไงไม่ว่าไงใช่ไหมมึงคาใจป่ะคาใจมึงไฟกูแตะในบ้านกูไม่ได้ พูดแบบอย่างมึงแตะในบ้านกูไม่ได้มึงแตะในบ้านกูมึงเจอกู ผม
มีไหมเดียวๆเนี่ยนะไม่
ถามเดียวๆมันมีพี่ แต่มีผมไม่เคยมาเดียวๆกับผมเลย
ส่วนมากมาข้างหลัง
อย่างเออใช่แบบว่าพี่อยู่บ้านนี้ นี่ผมอยู่อีกบ้านหนึ่งพี่มีเพื่อนอีกบ้านสองบ้าน พี่รวมหัวกันมาปิดบ้านผมอย่างเงี้ย
อ๋อ
มาปิดบ้านผมอย่างเงี้ยที่นี่ระบบนี้ พี่ไม่ถูกกับบ้านนี้บ้านนี้พี่มาถูกกับผมไปปิดแม่งเลยพี่ไม่ต้องให้แม่งอยู่ ถ้าปิดปุ๊บเดี๋ยวมันย้ายเรือนจำเลย มันย้ายไปคลองเปรมเลย
ก็คือแค่สองแดน นนท์กับคลองเปรม
นนท์ ก็นนท์แล้วผมก็โดนอุ้ม ปีห้าสี่
ไปไหนต่อ
ไปเขาพริก
เขาพริก
ผมโดน ผม
เขาพริกนี่อยู่ที่ไหนเขาพริก
อะไร ตรงคลองไผ่อะพี่มันอำเภอมวกเหล็กอะพี่
สระบุรีเลย
อำเภอมวกเหล็กอะ
แต่
เขื่อนลำตะคองปะ
มันมันเข้าเข้าโคราชเลยมั้ย
ใช่ใช่โคราชพี่โคราชโคราช
อ่าเข้าโคราชแล้ว เพราะว่าถึง
เพราะคลองไผ่ถึงก่อน
ถึงคลองไผ่ยัง
คลองไผ่ถึงก่อน
ถึงคลองไผ่ก่อนด้วย
ทา ทางเข้าเดียวกันคลองไผ่ถึงก่อนแล้วเขาพลิกเข้าไปข้างในอีก
อ๋อทางเข้าเดียวกัน
ใช่เขาพลิกเข้าไปข้างในอีก
เขาพริกเข้าไปอีก
แล้วผมก็คิดนะ เชี่ยมึงเอากูมาได้ไงวะเนี่ย
อุ้มไปนู่นเลยเหรอ
โอ้ย ผม
มีแต่เขา
น้ำตาผมไหลเลยมีแต่เขา
มีแต่เขากับป่า
แล้วมันกินอะไรกันมันกินกันง่ายๆเรากินไม่ได้พี่เข้าใจไหม
เออ
แบบโอ้โหอย่าให้พูดเลยน้ำพริกอ่องก็มีแต่น้ำ ผมน้ำตาจะไหลทุกทีเลยผมเห็นข้าวที่เขาพลิกนะน้ำตาจะไหลทุกทีเลย
อุ้มไปเลย
อุ้มผมไปเลย ที่ผมไปนะสิบสี่คนนะคนแก่หมดเลยคนแก่นี่เขาย้ายไปภูมิลำเนาเขาขอเขียนนั่นเลย
อ่ะก็คือ
ขอเขียน
ให้ไปอยู่ในใกล้ๆภูมิลำเนาเวลาปล่อยเวลาอะไรเงี้ยได้ใกล้บ้าน
ใช่ บางคนอยากไปต่างจังหวัดเนี่ยขอเขียนคำร้องขอเขียนคำร้องขอย้ายเรือนจำนู่นนี่นั่นก็ไปกันจังหวะวันนั้นมีผมติดโผไปด้วย
ครับ
เฮ้ย
เอาเราไปได้ไง
ผมมาได้ไงวะเนี่ย
เก๊
คนแก่หมดเลยเนี่ยแล้วผมมาได้ไงเนี่ย
บ้านกูไม่ได้อยู่นี่ไม่บอก
ผมบอกแล้วว่า เมื่อก่อนอ่ะ จะมีย้ายกันอ่ะย้ายเรือนจำที่นนท์นะจะมีย้ายกันอ่ะจะย้ายกันข้างล่างใช่ไหมพี่
ครับ
และอย่างพี่ในบ้านผมเนี้ย ใช่ไหม พี่มีชื่อย้ายแล้ว เฮ้ยไม่ต้องไปอยู่แม่งเงี้ยยืนอยู่เงี้ยดูดิเขาจะเข้ามาเอาเราไปได้ไหม